พาคุณผู้ชมนะคะไปดูการดำเนินงานของศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตนะคะ สินค้าเกษตรอำเภอธารโตค่ะ อีกหนึ่งความสำเร็จของการต่อยอดนะคะ ขยายผลโครงการพระราชดำริ สามารถขยายผลผลิตนะคะนำผลผลิตมาขายสร้างรายได้ให้กับกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่ชุมชนค่ะ ซึ่งสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอธารโตเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตรของชุมชนที่เกิดขึ้นจากปัญหาของชุมชนเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องมือในการส่งเสริมการเกษตรเป็นสถานที่ให้บริการข้อมูลข่าวสารและบริการด้านการเกษตรรวมไปถึงเป็นจุดนัดพบพบปะพูดคุยของเจ้าหน้าที่การเกษตรกับเกษตรกรและเกษตรกรกับเกษตรกรด้วยกันเอง
เมื่อก่อนนะครับก็เคย ทำงานเกี่ยวกับของ สหกรณ์การเกษตรนะครับ ผมก็ได้มีการ รณรงค์เกษตรกรนะครับ ให้มารวมกลุ่มเกี่ยวกับเรื่องยางพารานะครับเมื่อก่อนยังไม่มีทุเรียนการรวมกลุ่มยางพาราเป็นสหกรณ์ก็ได้จัดตั้งกลุ่มมาเป็นเวลาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เครือข่ายในพื้นที่นะครับเราในฐานะคณะกรรมการสปก.หลักและสปก.เครือข่ายนะครับมีการประชุมสรุป ข้อมูลต่างๆของในแต่ละตำบลนะครับซึ่งเรา มาประชุมกัน เป็นหลักที่เกษตรอำเภอ
นายธำรงศักดิ์ชุมนุมมณีในฐานะวิทยากรของศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอธารโตบอกเล่าถึงการถ่ายทอดเทคโนโลยีและบริการการเกษตรในช่วงเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่และการขับเคลื่อนแปลงใหญ่ไปขยายผลในพื้นที่เครือข่ายเพื่อให้ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอธารโตกลายเป็นการพัฒนาศักยภาพชุมชนแบบมีส่วนร่วมที่ยั่งยืน
การที่สบกประสบความสำเร็จ ก็คือการที่ชาวบ้านเข้ามามีส่วนร่วมนะครับ เข้ามา เรียนรู้เข้ามารับฟังนะครับ การถ่ายทอดนะครับ หลักวิชาการทางการเกษตรในเรื่องของการดูแลผลผลิตนะครับ เพื่อที่จะให้ผลผลิตเนี่ยมีคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทุเรียน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของยางพารา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสร้างรายได้เสริมนะครับ ในสวนที่ยังทำอยู่หรือในอาชีพที่ทำอยู่นะครับ หรือแม้แต่กระทั่งในเรื่องการเกษตรทางเลือกอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอก ไม้ประดับ ไม้กระถางต่างๆนะครับ ที่ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้เนี่ยนะครับ มีค่อนข้างที่จะครบวงจรนะครับ ทั้งในเรื่องของการเกษตร การประมง และในเรื่องของปศุสัตว์
หน่วยงานหลายภาคส่วนบูรณาการร่วมกันแบบมีส่วนร่วมในการพัฒนาพื้นที่ของศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอธารโตตั้งแต่การปรับพื้นที่เพื่อสร้างอาคารหลังใหม่และสนับสนุนวัสดุสร้างโรงเรือนปลูกไม้ดอกไม้ประดับจนถึงปัจจุบัน โดยดำเนินงานภายใต้องค์ประกอบของเกษตรกรต้นแบบ ฐานเรียนรู้แปลงเรียนรู้และหลักสูตรเรียนรู้
ให้เกษตรกรนะคะสอนเกษตรกรด้วยกันเองนะคะเรามองถึงว่ามันมีความยั่งยืนมากกว่าที่หน่วยงานนะคะจะเป็นคนสอนเพราะว่าเกษตรกรกับเกษตรกรเขามีความเข้าใจหัวอกซึ่งกันและกันสามารถที่จะ มองถึงว่าจะรู้ว่าควรจะแนะนำหรือต่อยอดในกิจกรรมต่างๆนั้นได้นะคะถ้าเกิดว่า หน่วยงานอย่างเดียวสอนโดยไม่มีเกษตรกรร่วมมือเนี่ยการพัฒนามันค่อนข้างยากแต่ถ้าเมื่อไหร่เกษตรกรที่เป็นต้นแบบสามารถที่จะนำองค์ความรู้ต่างๆไปถ่ายทอดเผยแพร่ให้กับเกษตรกรคนอื่นได้เมื่อนั้นจะเกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนขึ้นค่ะ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยทางศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรของอำเภอธารโตเนี่ยนะครับ เดิมๆเราก็มีกิจกรรมค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นแมลงเศรษฐกิจหรือการเลี้ยงผึ้งชันโรงหรือการเลี้ยงผึ้งโพรงต่างๆนะครับหรือการทำไม้ประดับอย่างที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้นะครับ ก็ ล้วนแต่เป็นเกษตรแนวทางใหม่ๆนะครับที่ผมพยายามหาเข้ามาเพราะจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มีความเกี่ยวข้องในเรื่องของพืชหรือการสร้างมูลค่าเพิ่มให้เกิดขึ้นจากพืชเนี่ยนะครับผมเองจะเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ เมื่อผมเรียนรู้แล้วปุ๊บเนี่ย พยายามที่จะเอามาปลูกหรือเอามาถ่ายทอดในพื้นที่นะเราเองเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมนะครับในแง่มุมของด้านการศึกษานะครับก็คือเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในคณะกรรมการสภาของมหาวิทยาลัยนะครับต่างๆเพื่อที่จะให้นักศึกษาเนี่ยได้เข้ามาเรียนรู้เข้ามาฝึกงานนะครับกับทางศูนย์
การดำเนินงานของศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอธารโต เป็นหนึ่งในความสำเร็จของการต่อยอดขยายผลโครงการพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ได้ส่งเสริมการปลูกไม้ตัดดอกแห่งแรกในอำเภอธารโต คาดหลังดอกไม้โตเต็มที่ สามารถขยายผลผลิตทำรายได้ให้กับกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่เป็นชุมชนพึ่งพาตัวเอง